สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูกนกพรโพสีนะคะ เป็นครูประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการค่ะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนทำนะคะ เมนูอาหารไทยนะคะ ที่มีชื่อว่าแกงจืดสามกษัตริย์นะคะ ชื่อของแกงจืดนะคะจะขึ้นอยู่กับนะคะส่วนผสมนะคะวัตถุดิบนะคะที่ใช้ในการทำนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นค่ะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับเป็นต้นนะคะสำหรับแกงจืดสามกษัตริย์นะคะหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ แกงจืดสามกษัตริย์นะคะ ก็คือการรวมตัวกันนะคะระหว่างนะคะ สัตว์บกนะคะ ราชาของสัตว์บก ราชาของสัตว์ปีก แล้วก็สัตว์น้ำนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับนะคะส่วนผสมในการทำนะคะ แกงจืดสามกษัตริย์นะคะอันดับแรกค่ะจะเป็นน้ำซุปนะคะ วันนี้นะคะครูเลือกใช้เป็นน้ำซุปโครงไก่ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงรสวันนี้นะคะ ใช้เกลือป่นค่ะ1ช้อนชาค่ะ ต่อมาค่ะพริกไทยป่นนะคะ ใช้ประมาณนะคะเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมต่อมาค่ะ คือซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเรียกว่า3เกลอนะคะ ส่วนผสมต่อมาค่ะ เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะคะ ส่วนแรกค่ะ เนื้อหมูค่ะ วันนี้นะคะครูเลือกใช้นะคะ เป็นส่วนของสันในหมูนะคะ ส่วนต่อมาค่ะครูเลือกใช้นะคะ เป็นส่วนของสันในกัน เวลาเราหั่นเป็นเส้นนะคะ ก็จะทำให้ลักษณะเนื้อชิ้นนะคะ ที่สวยงามค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ ส่วนของกุ้งค่ะวันนี้นะคะ เลือกใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ ขนาดประมาณ 60 ตัวโลนะคะ เป็นขนาดไซส์นะคะ เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ตัวนี้ ส่วนผสมต่อมาค่ะ เห็ดหอมค่ะ ตัวนี้ค่ะ เห็ดหอมนะคะ ตัวนี้ครูแช่น้ำนะคะ ก่อนใช้งานนะคะ ต่อมาค่ะ หัวไชโป๊ค่ะ ซึ่งมีนะคะ2รูปแบบด้วยกันคือหัวไชโป๊เค็มแล้วก็หวานนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเหมือนกันครูจะหั่นนะคะ ตัวนี้หัวไชโป๊นะเป็นลักษณะเส้นยาวเนาะสำหรับผูกมัดตัวสามกษัตริย์ของเราค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ แครอทค่ะ ต่อมาค่ะ หัวไชเท้าค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ ส่วนของต้นหอมนะคะ แล้วก็ต้นโอนะคะ สังเกตว่าครูจะทำการจักเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเราจะเรียกว่าการจักดอกนะคะ ตัวนี้ก็คือเสน่ห์ของอาหารไทยนะคะ เรียกว่าการจักดอกนะคะ มีความประณีตวิจิตรบรรจงค่ะ อันนี้นะคะก็คือนะคะส่วนผสมของการทำนะคะ เมนูแกงจืดสามกษัตริย์ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะ แกงจืดสามกษัตริย์นะคะครูขอเริ่มจากการใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อเป็นการรักษาสุขอนามัยที่ดีเนาะสุขลักษณะสำหรับผู้สัมผัสอาหารนะคะ ชุดพร้อมหมวกพร้อมค่ะอุปกรณ์พร้อมเริ่มทำได้เลยค่ะ เรานะคะจะเริ่มจากนะคะการมัดนะคะ เจ้าตัว เนื้อสัตว์นะคะ สัตว์บกสัตว์ปีกและสัตว์น้ำนะคะ เริ่มจากค่ะ หัวไชโป๊ค่ะ เส้นนะคะ ตามด้วยสัตว์บกก่อนเลยค่ะ ราชาของสัตว์บกก็คือเนื้อหมูใช่ไหมคะ ต่อด้วยเนื้อกุ้งค่ะ ราชาของสัตว์ทะเลค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ ราชาของสัตว์ปีกค่ะ ตัวเนื้อสัตว์นะคะ เราสามารถปรุงรสชาติได้ค่ะ อาจจะโรยเกลือพริกไทยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราค่ะ ขั้นตอนการมัดนะคะ ถ้าแน่นไปนะคะ หรือว่าหย่อนเกินไปก็จะทำให้เนื้อสัตว์นะคะ ฉีกขาดได้ค่ะ ถ้ายาวไปเนาะเราก็สามารถตัดเล็มปลายได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นราชานะคะต่างๆเนาะสัตว์บกนะคะ สัตว์ปีกแล้วก็สัตว์น้ำนี่ค่ะ เช่นเดิมค่ะ สัตว์บก สัตว์น้ำค่ะ แล้วก็สัตว์ปีกค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเนื้อสัตว์ค่ะตัวนี้ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการทำน้ำซุปค่ะ ตัวน้ำซุปนะคะ วันนี้ครูเลือกใช้เป็นน้ำซุปโครงไก่นะคะ หรือท่านใดนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นนะคะ เป็นกระดูกหมูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะเราจะต้มนะคะ จนน้ำเดือดนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะน้ำเดือดนะคะ ค่อยใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปนะคะ ค่ะเมื่อน้ำซุปเดือดนะคะ เราจะเริ่มทำการใส่ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โดยเริ่มจากนะคะสามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ1ช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ส่วนผสมต่อมาค่ะ จะใส่เป็นผักค่ะ หัวไชเท้านะคะ ตัวนี้ใส่ลงไปเลย ตามด้วยแครอทค่ะ สังเกตไหมว่าครูจะใส่ผักก่อน เพราะว่าอะไรหนูทราบไหมเอ่ยนะคะ การใส่ผักก่อนนะคะ ผักสองชนิดนี้นะคะ จะให้นะคะความแข็งเนาะ ดังนั้นค่ะ เราจะใช้เวลาในการต้มค่อนข้างนาน จะใส่ผักก่อนเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ ก็จะทำให้ตัวน้ำซุปนะคะ มีความหอมนะคะ ของเห็ดแล้วก็ผักต่างๆค่ะ เช่นเดิมค่ะ รอจนน้ำเดือดนะคะ รอจนผักสุกเนาะ ประมาณ 10 นาทีเช่นกันค่ะ ผักของเรานะคะสุกแล้วค่ะ สังเกตนะคะน้ำกลิ่นของน้ำซุปนะคะ ก็จะมีความหอมเนาะของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็นะคะผักก็จะมีความใสขึ้นค่ะหัวไชเท้าเนาะจากนั้นค่ะเราจะเริ่มขั้นตอนนะคะ การปรุงรสชาติค่ะ เกลือป่นใส่ลงไปเลยนะคะพริกไทยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนะคะ การใส่ค่ะ ราชาของเรานะคะ ที่เราผ่านการมัดเนาะ เดี๋ยวรอนะคะของเนื้อสัตว์นะคะ รอจนสุกก่อนสักครู่ค่ะ เนื้อสัตว์สุกแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใส่นะคะ ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้นะคะสำหรับโรยหน้าด้วยเนาะ ตามด้วยตั้งโอค่ะ สังเกตไหมคะว่าครูจะแช่ผักนะคะในน้ำเพราะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าโดนลมหรือว่าโดนอากาศนะคะ ในปริมาณที่ค่อนข้างนานเนาะก็จะทำให้ค่ะ ผักจะเหี่ยวได้ค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จนะคะ ก็สามารถปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเตรียมตัวนะคะ ในการจัดเสิร์ฟค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการจัดตกแต่งนะคะ เริ่มจากใส่เนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ น้ำซุปนะคะจะมีความหอมเนาะของสมุนไพรต่างๆค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็จะหอมนะคะ หัวไชเท้าหัวไชโป๊นะคะ ที่เราใส่ไปนะคะ แล้วก็สีสันของแกงนะคะ จะมีความน่ากินนะคะ เพราะว่ามีหลายสีเนาะสีส้ม สีเขียว สีขาวนะคะ ลักษณะการเสิร์ฟนะคะ พวกแกงน้ำเนาะควรจะปริมาณน้ำนะคะ ค่อนข้างมากค่ะ โรยหน้านะคะ ด้วยต้นหอมที่เราผ่านการจักแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งโอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงจืดสามกษัตริย์เป็นอย่างไรบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะสำหรับใครนะคะที่นะคะชื่นชอบนะคะ แล้วก็รักการทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารยุโรปนะคะหรือเป็นด้านขนมนะคะ ขนมไทยขนมเบเกอรี่นะคะ ก็สามารถนะคะส่งบุตรหลานนะคะ เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะคะ สาขาแผนกอาหารและโภชนาการ พวกเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ คลิปจนจบค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ